เอาละครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยกันนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่อง CZZ นะครับ เอาละครับ วันนี้ผมจะมาสุ่มเว็บจากเฟซนะครับ มันเป็นเว็บเติมเกมเหมือนกันนะครับ เป็นเว็บเนี่ย 48P เนี่ย เว็บเนี่ยท่านผู้ชมครับ นี่ผมจะมาเติม ผมจะมาสุ่มเว็บนี้นะครับท่านผู้ชมครับ มาดูครับ มันจะเป็นยังไงครับ แป๊บ ขอเข้าเว็บแป๊บนะ เนี่ยเว็บนี้ท่านผู้ชม ซื้อขายไอดีเกมออนไลน์นะครับ นะครับ เติมเงินนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอไปเติมเงินก่อนนะ ขออนุญาตไปเติมเงินแป๊บ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ผมได้เติมเกมมาเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับ เราก็เริ่มไปสุ่มกันเลยดีกว่าครับ นะครับ มาดูนะครับ เอาแบบบัตรเติมเงินหรือเล่นเกมรับของรางวัลวะ แป๊บ ผมขอเช็คแป๊บนะท่านผู้ชม แบบเป็นบัตรหรือว่าเป็น ไม่ช้านิดหน่อยครับ เอาแบบเล่นเกมดีกว่า เล่นเกมแบบสุ่มนะท่านผู้ชม แบบไหนไม่โชคดีกว่าวะ เป็นแบบเกมบัตรเติมเงิน เติมเกมนะ เลือกแบบไหนดีวะ ขอดูแป๊บนะ โคตรช้าเลย โคตรช้า เอาละครับ ผมแบบสุ่มบัตรการีน่าแบบนี้ก็ได้ท่านผู้ชม แบบเอาละครับ มาดูกันครับ ว่าจะได้เกลือหรือว่าไม่เกลือครับท่านผู้ชม กดนะครับ สุ่มครับ โอ้ เกลือท่านผู้ชม แม่ง โหล เกลือเกิน โอ้โห เกลืออีกแล้วท่านผู้ชมดูดิ เฮ้ย เกือบได้ว่ะ โคตรเกลือเลย ดูดิ เกลือจัดๆ โห เกิน โห เกลือดูดิ โห เกิน เกินไปเปล่า เกิน เกินไป เกลือเลยท่านผู้ชม โอ้โห อย่างอ่อนด้อยเลยเว็บ ดูนะครับ เริ่มสุ่มเลยครับ 200 นะครับ ผมไม่ได้ ไม่เอาอะ นะครับ สุ่มต่อเลย ไม่อีกละ 100 กว่านะเนี่ย ไม่ได้อีกละ โห เกลือจัดเลยว่ะ แม่ง เกินไปหรือเปล่า ฮัลโหล เกินไปหรือเปล่าเนี่ย โห ดูดิ โห เกิน คือแบบ เกิน เว็บเหี้ยอะไรเนี่ย โหล โหล สุ่มไม่ได้ดิเนี่ย โห เกิน แม่งเกิน เกิน เกินไปครับ ป่าเนี่ย